สวัสดีครับ ผม Jons GixXer นะครับ คลิปนี้จะมาทำนี่นะครับ มาโหลดปั๊มเตี้ยนะครับ อันนี้เดิมนะครับ ยังไม่ได้โหลด อันนี้โหลดแล้วนะครับ ก็ผมก็จะ milling ครับ เอาตาแมวนี้ออกนะครับ เอาให้เตี้ยเลย อันนี้ก็เอาไว้ใส่ ส่วนใหญ่อะจะใส่กันใน af สิบแปด นะครับ สิบแปด มันจะไม่มีดิสหน้านะครับ อันนี้ก็จะแปลงใส่ดิสเข้าไป ส่วนใหญ่ สิบแปด ที่เขาทำกันจะเป็นคอมไบเบรกนะครับ เหมือนคันนี้นะครับ แต่คันนี้เป็นยามาฮ่า คันนี้ฝังไว้อย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมมาแกะให้ดู แล้วทีเนี้ยผมเปลี่ยนแล้ว จากคอมไบจะมาเปลี่ยนเป็นปั๊ม ปั๊ม ปั๊มตัวนี้นะครับ ปั๊มโหลด เพื่อจะฝังเข้าไปในนี้ แล้วโดยที่ไม่ต้องเจาะชุดสี่นะครับ เดี๋ยวจะไปหมกไว้อยู่ในนี้นะครับ แต่เนี้ยมันเป็นของปั๊ม Honda นะ เอามาแปลง ส่วนใหญ่ถ้าเป็น Yamaha เขาจะใช้ปั๊มบนของ zr evo นะครับ แต่ zr evo ผมไม่มีอะ ผมขี้เกียจซื้อ มันพันกว่าบาทแล้วว่าตอนเนี้ย ก็เลยใช้เป็นของ dio หรือไม่ก็เป็นเวฟบ้านเรานะครับ แล้วมาแปลงเอา ก็คือโหลดอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ไปฝังไว้ ฝังไว้ในนี้เหมือนเดิม เดี๋ยวผมมาทำให้ดูนะครับ แต่ก่อนจะทำนะครับ ก็นี่ เราต้องมาเชื่อมพอกตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะฝั่งนี้มันเป็นรูน็อตนะครับเนี่ย ถ้าเพราะเราอ่ะจะปาดให้เตี้ยสุดๆเลยอ่ะ เราก็เลยต้องพอกเชื่อมสี่เหลี่ยมขึ้นมา แล้วก็มาตาบนะครับ แบบตัวนี้นะ ตัวเนี้ยทำเสร็จแล้ว เห็นไหมครับ เนี่ย เราพอกตัวนี้นะครับ พอกตรงรูน็อตขึ้นมา เดี๋ยวผมมาทำให้ดูครับ เดี๋ยวมาแกะให้ดู เดี๋ยวลองตัวเนี้ยใส่ให้ดูก่อน เดี๋ยวมาดูที่รถนะครับ ว่ามันต้องแปลงอะไรบ้างนะครับ สำหรับคนที่แบบ เดี๋ยวนี้เขาก็มีทำขายกันแล้วนะปั๊มตัวเนี้ย ลองหาซื้อกันได้นะครับ ในกลุ่มรถป๊อป หรือว่าถ้าใครไม่อยากใช้ตัวนี้ก็ต้องเป็นคอมไบนะครับ สำหรับ dio นะ แต่ถ้าเป็น Yamaha ก็ใช้ปั๊ม evo ใช้ปั๊ม zr evo นะครับ ก็ได้เหมือนกัน ไม่ต้องโหลด ใส่ได้เลยแอป เดี๋ยว แต่คลิปนี้ผมจะทำใส่ Yamaha นะครับ ผมไม่มีตังค์ซื้อของ evo อ่ะ แต่พอดีมีของอยู่แล้วก็เดี๋ยวแปลงเอาดีกว่า ทำให้ดูด้วย ได้เข้าใจกันเดี๋ยวไปรื้อที่รถครับ เดี๋ยวมาถอดชุดซีลนะครับ เดี๋ยวมาดูคอมไบนะผมไฟฝังไว้ในนี้นะครับ รุ่นนี้เดิมๆเป็นดำหน้านะครับ อันนี้ผมก็เปลี่ยนเป็นดิส นี่ครับคอมไบที่เราฝังไว้ อันนี้ผมใช้ของ พี ซี เอ็กซ์ นะครับ เดี๋ยวจะถอดออกนะ แล้วก็จะใช้เป็น ปั๊มโหลดนะครับ ตัวนี้แทน เดี๋ยวแกะชุดนี้ออก เดี๋ยวถอดหน้ากากก่อน หน้ากากก็ถอดไฟเลี้ยวออกนะครับ ถึงจะเจอน็อตข้างใน น็อตอยู่ในนี้นะครับ สองตัวซ้ายขวา เดี๋ยวเรามาบากตัวนี้นะครับใช้หินเจีย เพื่อให้ปั๊มตัวนี้นะครับมันลงมาอย่างนี้นะครับ เนี่ย พอบากแล้วเดี๋ยวมันก็จะอยู่ใต้ใต้ชุดสี เดี๋ยวเรามาบากกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ โอเค คนที่ไม่มีประกับนะครับ ต้องเจียขาเบรกนี้ออกนะครับ แต่ผมใช้ประกับ evo นะครับ เพราะ evo มันเป็นดิสอยู่แล้วมันก็จะไม่มีมือเบรก ดำนะครับตรงนี้ มันจะไม่ติด เดี๋ยวผมก็จะใช้ประกับนี้แทน เพราะไม่มีขาเบรกตัวนี้นะครับ ถ้าใครไม่มีประกับ evo นะครับก็ ตัดตรงนี้ออกเลยตัดขาเบรกออก อย่างนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมมารื้อเดี๋ยวมาใส่ตัวนี้ นี่ครับที่ติดไว้ครับก็ผ่าตรงนี้ เดี๋ยวผ่าแล้วเดี๋ยวเอามาให้ดูนะครับ ผมก็ได้เปลี่ยนประกับไปเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ แล้วก็เจียนี่นะครับ ช่องนี้ เดี๋ยวปั๊ม เดี๋ยวเรามาเชื่อมตัวนี้ก่อนนะครับเพื่อทำรูน็อตแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาเชื่อมกันนะครับเดี๋ยวผมเชื่อมเสร็จแล้วเดี๋ยวเอามาให้ดูแล้วกันว่าตอนนี้มันยัง ไม่ได้เชื่อมแล้วมันตั้งกล้องไม่ได้เดี๋ยวความร้อนมันจะถึงกล้องนะครับ เพราะเชื่อมไปเนียมความร้อนมันสูง เดี๋ยวเชื่อมเสร็จเดี๋ยวเอามาให้ดู เชื่อมเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวมามิลลิ่งนะครับ ให้ถึงนี่เลย ตาตัวเนี้ย เอาให้เตี้ยๆเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวเรามาเจาะรูเดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าทำยังไงต่อ หูกระจกเราก็ไม่เอานะครับเดี๋ยวเราปาดออก เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใช้ time-lapse นะครับมันจะได้เร็วๆ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะช้านะครับ ใกล้แล้วครับ เดี๋ยวเราไปลองเทียบดู ว่าเป็นยังไงนะครับ เตี้ยพอไหม นี่ครับคนที่เราเชื่อมพอกนะครับ เราก็เอาไว้ใส่รูน็อตนะ เดี๋ยวเราไปเทียบกันครับ หูกระจกก็เอาออกนะ หูกระจก อ้าว ทำไมเป็นงั้นน่ะ ตัวนี้ต้องผ่าใหม่นะครับ เพราะตอนแรกมันติดหูกระจกไง มันเลยมันเลย วัดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมาผ่าตัวนี้ใหม่ เดี๋ยวลองมาใส่ดูก่อนว่ามันได้ไหมนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวต้องผ่า ผ่าใหม่นะครับ ตัวนี้ผ่าผิดนะครับ ตอนแรกมันติดหูกระจกไง เราก็เลยวัดไม่ค่อย เป๊ะเท่าไหร่ เดี๋ยวเราต้องผ่าเลยมาตรงนี้นะครับ ไม่งั้นมันจะใส่น็อตไม่ได้ หรือไม่ก็ผ่าแค่นิดเดียว แล้วก็ใส่สายนะครับ แล้วก็ยึดน็อต ก็ฝาก็จะประมาณนี้ ความเตี้ยก็นิดหน่อย แล้วเหลือเจาะรูนะครับ ตัวในนี้ที่เราพอกไว้ เดี๋ยวมาเจาะรู แล้วก็ใส่ฝานะครับ แล้วก็ใส่หน้ากาก ลองเทียบหน้ากากดู หน้ากากก็จะยึดน็อตรูนี้นะครับ รูตรงนี้ เหมือนเดิม ก็ไม่ติดอะไรนะครับ ถ้ายึดไป ปั๊มก็ใช้ได้ปกติ แต่นี้มันเป็นปั๊ม Honda นะครับ ถ้าถ้าจะให้ดีใช้ปั๊ม evo นะครับ มาจบง่ายกว่านี้ ไม่ต้องแปลงอะไรเลย แค่ผ่าอย่างเดียวก็ใส่ได้เลย อันนี้ผมเอาของ Honda มาใส่ครับ พอดีทำโหลดเตี้ยให้ดูนะครับเนี่ย เผื่อใครที่จะ เอาไปใส่ af สิบแปด นะครับ ก็ลองหาซื้อดูมีคนทำขายไปแล้ว แต่ไม่ทราบราคานะครับ ใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดู เดี๋ยว เดี๋ยวมาเจาะรูแล้วก็แต่ง แต่งตัวนี้ก่อน ใกล้เสร็จแล้วครับ โอเค เดี๋ยวไปเจาะรูตัวปั๊มก่อน หูกระจกออก ใส่ลูกยางปั๊มหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ แล้วก็เหลือประกอบนะครับ แล้วเดี๋ยวมาไล่น้ำมันกัน ประมาณนี้นะครับ นี่ตัวนี้ที่เราเชื่อมไปใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ อันนี้เป็นปั๊มเทียมนะครับ เป็นปั๊ม dio นะครับ แปลงใส่ยามาฮ่า ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวใส่ไล่น้ำมันเสร็จ เดี๋ยวถ่ายให้ดูทีนะครับ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์นะครับ ใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวว่างเดี๋ยวทำให้นะครับ ตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะครับ ไล่น้ำมันเบรกเรียบร้อย ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็บากนะครับ ตรงนี้ แล้วก็โหลดปั๊มนะครับ ก็จะประมาณนี้ คลิปนี้ อันนี้ปั๊มล่างนะ เป็น jog ครับ ของเทียม ยามาฮ่าพอร์ตนะครับ ถอดคอมไบออกไป ใช้ปั๊มโหลดเตี้ยนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะมาประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยว เอามาถ่ายให้ดูทีนะครับ คร่าวๆกันนะ ประมาณนี้นะครับ เอาไปเป็นแนวทางกันได้นะครับ ปั๊ม Honda dio นะครับ แปลงใส่ ยามาฮ่า พอร์ต ชุดนี้ครับ ที่เราถอดออกมา ชุดคอมไบ พี ซี เอ็กซ์ มันเบรกไม่ค่อยดีครับ ก็เลยต้องแปลงปั๊มล่างเข้าไป มันเบรกไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่ เพราะว่ามันต้องใช้ของ แซด โฟร์ นะครับ ของ Honda แซด โฟร์ อ่ะ มันจะอยู่นะครับ อันนี้เป็น พี ซี เอ็กซ์ ไง มัน มันเลยไม่อยู่ เดี๋ยวเรามาดูปั๊มเล็กนะที่เราแปลงข้างบนนะครับ ใส่ไปแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเนี่ย ไม่ติดนะครับ ข้างหน้าไม่ติด ใช้งานได้ปกติ แต่ถ้าจะให้ดีก็ evo ครับ จบสุด ไม่ติดนะครับ แต่ผมว่า evo จบง่ายดีนะครับ แพงหน่อย แต่ จบเลย มันก็อ้าง ก็ประมาณนี้นะครับเนี่ย คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คอยติดตามด้วยว่าจะเป็นคลิปอะไรนะครับ เดี๋ยวทำออกมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ กับ สายรถป๊อปนะครับ วันนี้ก็ไปก่อนครับ